สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าอีกแล้วจ้าที่ชนบทชนบทนะจ๊ะวันนี้พี่อังชวนมาดูบัวอเมซอนค่ะบัวอเมซอนนะคะเป็นไม้น้ำนะคะเป็นไม้น้ำที่อายุหลายปีมากมีเหง้าอยู่ใต้ดินนะคะลำต้นของเขาเหนือดินขึ้นมานี่ก็จะเป็นกอนะคะสูงได้ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรค่ะ นี่ค่ะเขาเป็นกอแบบนี้เลยค่ะเป็นใบเดี่ยวนะคะเรียงเวียนกันเป็นกอรูปไข่แบบนี้เลยค่ะกว้างก็จะประมาณสักแปดถึงสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ความยาวของเขานี่ก็จะไม่เกินสิบเมตรเออสิบ ถึงยี่สิบเซนติเมตรนะคะ เห็นสันกระดูกเขาไหมคะนี่แหละค่ะเป็นเส้นๆอย่างนี้เลยนะคะด้านหน้าก็เหมือนกันนะคะ ปลายใบนี้คือจะปลายมนนะคะ โคนนี้จะเว้าเป็นรูปหัวใจแล้วก็ดูลายของเขานี่จะไม่ใช่ตรงกลางนะคะ จะตั้งแต่ตรงสะดือ แล้วก็ ยาวไปถึงปลายเลยนะคะ นี่คือลักษณะของบัวอเมซอนนะคะหมายถึงใบนะคะ โคนเว้าจะเป็นรูปหัวใจน้อยๆนะคะขอบใบเรียบ ใบก็จะหนาแล้วก็แข็ง ก็ไม่หนามากนะพี่อังว่าเนาะแต่ก็ถือว่าหนานะคะ หนาแบบไม่ได้หนามากนะคะ แล้วก็จะเป็นมันๆนะคะแผ่นใบจะสีเขียว เขียวเข้มเขียวอ่อนเลยนะคะแล้วแต่นะคะเส้นใบของเขานี่ก็จะเป็นร่องตื้นไม่ลึกนะคะเป็นร่องตื้นยาวอย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ ส่วนก้านนี้ก็จะเป็นทรงกระบอก เป็นเหลี่ยมๆนะคะ ตั้งชูขึ้นเหนือน้ำค่ะ แล้วเขาก็มีดอกนะคะดอกของเขาก็จะเป็นสีขาว เป็นช่อเอ่อแยกแขนงออกมานะคะ ออกตามซอกใบนี่แหละค่ะตามที่ที่ชี้ให้ดูนี่แหละค่ะออกตามซอกใบจะเป็นสีขาวแล้วก็กลีบเป็นสีขาวแบบกลมๆนะคะ หมายถึงกลมๆมารวมกันนะคะอันนี้คือก้านของเขานะคะก็จะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้ค่ะ ดอกของเขานี่ก็จะเป็นเกสรสีเหลืองแต่พี่อังไม่มีนะคะคือเขายังไม่โตเต็มที่อะค่ะ ถ้าโตเต็มที่เขาก็จะมีดอกให้เห็นนะคะ บัวอเมซอนค่ะเป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะ เป็นที่นิยมมีอยู่กระถางเดียวนะคะ ก็กำลังจะขยายเหมือนกันค่ะแต่พื้นที่บ้านพี่อังน้อยมากๆเลยค่ะนี่ค่ะเขาก็จะเป็นกอๆอย่างนี้นะคะ ขยายพันธุ์ได้นะคะ พืชชนิดชนิดนี้ขยายง่ายๆมากๆเลยค่ะ เอ่อ เขาถ้าเขามีดอกนะคะ หรือว่าเพราะว่าเมื่อเวลาต้นเขาโตเต็มที่เขาก็จะมีดอก แล้วเมื่อดอกเขาร่วงนะคะ ก็จะมีแขนงเนาะ เป็นต้นอ่อนๆ แตก แต่ เอ่อ ต้นอ่อนๆนะคะ แตกมาแทนที่ที่ก้านดอกนะคะ เราก็จะหักเอาไปปลูกได้เลยค่ะ ใช้วิธีการปักชำก็ได้นะคะ ปักชำแบ่งกอก็ได้ค่ะ แยกเหง้าก็ได้ค่ะ ชอบน้ำมากๆ เพราะว่าเขาชอบอยู่ในน้ำอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ชอบแดดจัดนะคะ แดดจัดทั้งวันเลยยิ่งดีค่ะ เขาชอบมากๆค่ะ การปลูกนะคะ การปลูกก็การขยายก็เหมือนที่พี่อังบอกเลยค่ะ แต่การปลูกที่จะแบ่งเหง้าหรืออะไรเงี้ยนะคะ เหมือนที่ปลูกบัวเลยนะคะ เราใช้ดินเหนียวเนาะ ใส่กระถางนะคะ ใส่กระถางที่ เอ่อ ไม่มีรูอะไรนะคะ เราใช้ดินเหนียวแล้วก็เอา เอาเขา เอาเหง้าเขานะคะ ที่ตัดนะคะ ไปวางบนดิน เสร็จแล้วก็กดให้แน่นๆพอสมควร เดี๋ยวเขาก็จะมีรากออกมา คล้ายๆบัวเลยนะคะ พี่อังมีคลิปปลูกบัวด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะจ๊ะ จ้ะ ประโยชน์ของเขาก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นิยมนำไปใส่ในตู้ปลาด้วยค่ะ แล้วก็ยังจะเป็น เอ่อ เหมาะกับการที่ปลาเขาจะวางไข่อะค่ะ เหมาะกับใส่ในตู้ปลาให้มีออกซิเจนเนาะ แล้วก็ไข่ของปลาก็วางได้ด้วยจ้ะ แล้วก็เป็นการบำบัดน้ำเสียด้วยนะคะ นิยมมากๆเลยค่ะ แต่ในตู้ปลานี้ เขาก็ได้แสงจาก จากไฟเนาะ วันนี้พี่อังชวนมาดูบัวอเมซอนนะคะ ต้องขออนุญาตจริงๆที่ไม่มีดอกให้ดูนะคะ เพราะว่าเขายังไม่โตเต็มที่เลยค่ะ สวยไหมคะ ใส่กระถางหรือใส่เป็นโอ่งนะ พี่อังก็ว่าสวยนะจ๊ะ วันนี้ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็พลานามัยสมบูรณ์มากๆเลยจ้ะ ฝากกดติดตามช่องพี่อังต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ